โอ้ยแค่เห็นพระเอกผมขาวซีนนี้แอดถึงกับใจละลายเลยทีเดียว Cheng Yi จากบทซือเฟิ่งในเรื่องปลดผนึกหัวใจหวนรักแสดงคู่กับนางเอกหน้าหวานหยางจื่อ เป็นคู่เคมีที่ลงตัวมาก ใครที่ชอบซีรีส์แนวเทพเซียนห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะคะ เรื่องนี้ CG นักแสดง costume จัดเต็ม เป็นเรื่องราวรักสามเศร้านะคะ ระหว่างนางเอกซึ่งเป็นภูตดอกบัวนะคะ นางร่าเริงสดใสซุกซนจนกระทั่งวันหนึ่งได้พบกับพระเอก ซึ่งเป็นนักพรตปราบปีศาจเนี่ยจับตัวไป ด้วยความร่าเริงแสนซนของนางนางก็ใช้ลูกไม้สารพัดเพื่อที่จะให้พระเอกเนี่ยเชื่อใจแล้วก็ปล่อยตัวนาง แต่พอเอาเข้าจริง ๆ ก็กลับผูกพันกันนะคะ จากไปไม่ได้ พระเอกเนี่ยเคยสูญเสียความทรงจำซึ่งจริง ๆ แล้วพระเอกเคยเป็นถึงตี้จินผู้คลั่งรัก บอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกมาก ฟินมากแล้วก็ดราม่ามากๆเช่นกันค่ะ ต้องรอลุ้นว่าจะ on air ช่องทางไหนนะคะ